เรามาเจอกันอีกแล้วสำหรับในครั้งนี้เราจะรีวิวตัวละครจากตัวของ Trial สอง Trial สอง นะฮะมาดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนนี่เลย Trial สอง นี่ครับสำหรับตัวละครนี้ระดับ Unbound นะครับนี่เลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ก็ลงไปนะครับก็เหมือนเดิมเหมือน address นั่นแหละนะครับก็คือซื้อใน rate ตรงนี้นะครับก็คือเป็นใบอันนี้พอคุณซื้ออันนี้ปุ๊บแล้วคุณกดปุ๊บคุณก็ได้ตัวละครมาเลยนะครับทุกคนนี่คือ อาคาอินุโอเคยังไม่ได้ปลดอะไรเลยโอเคนิสัยเป็น Genesis นะครับผมแล้วก็เผาอุ้ยเผาแรงมากนะสำหรับเผานะครับโอ้เวลประมาณสามสิบเจ็ดนะครับให้อนุมานว่าถ้าเวลเยอะกว่านี้มันคงแรงนะครับทุกคนอาคาอินุ Unbound ตัวที่สามของเกมนะครับ ค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ว้าว ว้าว โอเคเป็นตัวพื้นใช่ไหมใช่เป็น ground นี่ครับ ground มีเผานะครับ โอเคอ่ะดูซิ โอ้โหหมัดรัวนะครับ อุ้ยโห ต่อยรัวจังอะ โอเค ต่อมาครับก็ move นี้ move ใหม่ หกจุดห้า วิ อันนี้นะครับ หกจุดห้า วินะครับ โอ้ โอ้ อ๋อมันมันทีเดียวใช่ไหม โอเคแล้วก็ต่อมาครับนี่ครับแมกมาโอ้โหเป็นลายนะ โอเค เออก็ผมนะ ก็ยังคงเป็นใน ของระยะอยู่ดีวะผมรู้สึกว่ายังไงระยะแม่งก็ เป็นเป็นติ๊กใส่ตัวของ Overload ผมว่ายังไงแม่งก็ W กว่าอยู่ดีอะไม่รู้เหมือนกันอันนี้ในความคิดผมนะเพราะว่าตัวละครมัน มันเป็นลายเว้ยแล้วมันมันได้ใช้ยากว่ะแต่ map All Star มันก็มีแบบ ความยาวอย่างนี้อยู่นะเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยมันก็คงได้ใช้แหละนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะ แล้วก็จะมี skill skill ก็คือเขาเขียนว่าทำการ random วางแมกมานะครับที่เป็น magma pool อ่ะเขาเรียกว่าอะไรบ่อลาวาบ่อลาวาไปที่ path นะครับก็คือ path ก็คือหมายถึงว่าตัว track ตัวเนี้ยนะครับอ่านี่นะสูงสุดคือหกป่ะ up to หก pool per magma marine ก็คือหมายถึงว่าหนึ่งตัวเนี่ยได้หกทุกครั้งที่ศัตรูเนี่ยเดินผ่านตัวของ magma pool เนี่ยจะโดน damage เผาอ่า cooldown ห้าวิโอ้มาก็ดูสิ อ่าฮะ อ่าฮะคือยังไงอ่ะ โอ้โหก็คือ ปล่อยไปเลยอะนะ อ่าโอเค ก็คือวางแมกมาไปเลย ว้าว อย่างนี้ถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นี่นั่นหมายความว่า คุณจะวางแมกมาได้แค่หก แต่กลับกันถ้าคุณ ถ้าคุณมี สาม ตัวเป็นนิสัย Genesis แบบนี้นะครับ คุณก็จะได้แมกมา ทั้งหมด สิบแปด อัน เพราะว่ามันสามารถ stack ได้ก็คือตัวละหก อือฮึตัวละหกแบบนี้เลย โอ้ผมว่าค่อนข้าง W นะ ส่วนตัวนะครับ อันนี้นั่นในจินตนาการผมนะ ตัวละครนี้ผมว่าไประยะใส่ตัวของเอ่อ Overload สองอัน แล้วก็ Assassin สองอัน Overload สอง Assassin สอง เพราะว่ามันตัวมันเป็นเป็นลายอะครับ การที่มันได้ Trigger Overload แล้วมันโจมตีเป็น Full เอ โอ อี ตามครึ่งหนึ่งของ damage ของมันอะผมว่ายังไงมันก็ค่อนข้าง W Damage Damage กับระยะเนี่ยผมว่า work เพราะว่าคือตัวมันอะเป็นตัวที่ damage เผาแรง บวกกับตัวมันเป็นตัว damage แน่ๆ มันแน่ๆ เพราะว่าการที่มีลาวาเนี่ยที่พื้นเนี่ยนะครับ เนี่ยลาวาที่พื้นแบบนี้นะ เวลาศัตรูโดนอ่ะ มันก็จะเผา ซึ่งเผาอ่ะ มันก็ตามของ tick มาเลยอ่ะ ก็คือมันจะเป็นเท่าไหร่ สี่ tick เออ tick ละสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติว่าเป็นเป็น damage เป็นสาย damage ติด cri ผมว่า ผมไม่รู้ว่าไฟมัน cri หรือเปล่านะ แต่คือผมว่ามันก็ค่อนข้างแรงเลยแหละไหนศัตรูจะติด mark อีกอะไรอีก ผมว่า ส่วนตัวผมคิดว่า W นะครับสำหรับตัวละครนี้ถ้าใครที่ที่แบบว่าอยากจะเอาไปเล่นนะครับ แบบมันๆเลยนะ สาม ตัวใส่ระยะนะครับ Overload Assassin นี่คือจบ หนึ่ง ตัวก็อยู่นี่ครับ ประมาณ หกหมื่น หกหมื่นหกพัน นะครับ ต่อตัว Max Max ของ cap อยู่ที่ สาม นะครับ ก็คือวางได้ สาม ตัว ถ้าเป็น ศูนย์จุดสอง มันก็ได้เหมือนกัน ก็คือจบเลยแหละ เออใส่ใส่ของในส่วนของระยะ หรือว่า damage ก็คือจบเลย เผาแรงแบบแรงเวอร์เลยนะครับ ไม่ได้ตีแอร์นะ ผมลองดูแล้ว skill มันตีแอร์นะครับ skill มันตีผมว่า skill มันไม่ได้ตีแอร์แต่ว่าที่คุณหมายถึงคือหมายถึงว่าตัวแอร์มันบินมาเหยียบได้ ไม่ใช่ให้บิดใช่ไหมครับ ใช่ แต่ว่าไอเนี้ยมันน่าจะเหยียบได้ตัวตัวบินอะ เนี่ยลองเอาลองเอาตัวบินมาเหยียบนั่นแหละครับ คือตัว base มันนะไม่ได้ตีแอร์แต่ไอเนี้ยถ้าเหยียบมันมันน่าจะแอร์ ก็ดีผมก็อยากได้เหมือนกัน <laughs> เพราะมันเผาแรงเว้ย สีเหมือนน้ำมูกเลยแย่จัด แล้วมันเป็นลาวายังไงก่อน อุซบเอเอเอเลย มันก็เหมือนเหมือนกันแหละอันนี้ก็ มันก็ เอ วี ป่ะไอไอคาตาคุริอ่ะ เออ คาตาคุริอ่ะ ครับในนี่ก็คืออาคาอินุครับผมหนึ่งเป็นตัวตัวรับแถวสองก็ขอให้สนุกแล้วกัน ใครมีไอเดียอะไรในการอัพ skill tree นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ลองจินตนาการดูว่าเล่นกันยังไงนะครับ แบบลองดูฮะ เพราะมันก็มันไม่มีผิดมีถูกหรอกการอัพตัวของ skill tree แต่อยู่ที่ว่าเราจะเล่นอะไรแค่นั้นเองครับ